ช่วงนี้มันมีวัสดุหนึ่งที่แบบ เทรนด์ค่อนข้างมาแรงนะไม่ว่าจะเป็นบ้านพักอาศัยหรือว่าคาเฟ่ต่างๆนะชอบใช้ element ประมาณนี้ครับจริงๆเวลาที่เราสเก็ตแบบเนี่ยเราจะค่อนข้างติดการแบบ ทำเป็นแบบระแนงหรือว่าซอยเส้น เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็แล้วแต่นะ
ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็นกลางนะ ใช้กับห้องอะไรก็ได้ เพิ่มความน่าสนใจให้แผงผนังที่มันดูว่างเปล่า
วัสดุประมาณนี้เราก็จะคิดว่ามันน่าจะต้องเป็นแผ่นไม้จริงนะทำแบบเป็นซี่ๆแล้วก็เอามาเรียงมาติดกัน แต่ว่าทุกวันนี้มันมีวัสดุหนึ่งที่แบบ ทำมาให้ใช้ได้ค่อนข้างสะดวกแล้วก็แบบรวดเร็วมาก
พอดี search ไปเจอแบรนด์นี้นะครับ Wall นะครับเป็นผนังตกแต่งสำเร็จรูป เลยทักไปขอตัวอย่างเขามาดูนะครับ ซึ่งก็พบว่าตัววัสดุเนี่ยมีความน่าสนใจมากนะครับ จุดเด่นเลยคือเรื่องของความง่ายในการติดตั้งนะครับ เขาบอกว่าไม่ต้องติดตั้งโครงเข้าอะไรเลยนะครับ สามารถติดไปบนผนังปูนได้เลย แถมยังไม่ต้องปรับระดับนะครับ ตัวแผ่นเนี่ยมันก็มีตัว finishing นะห่อหุ้มมาเสร็จเรียบร้อย ไม่ต้องแต่งผิวไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ ติดปุ๊บใช้ได้เลย รวมถึงไม่ต้องเก็บสีนะครับ เพราะว่าตัวแผ่นเนี่ยมันมีบังใบมาให้เรียบร้อยแล้ว น้ำหนักเบานะครับ ไม่เป็นภาระให้กับตัวอาคารหรือผนัง บางคนก็เอาไปติดเป็นฝ้าก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเบามาก วัสดุที่เป็นแกนข้างในนะครับ มี 2 แบบก็คือเป็น wpc นะครับ ก็คือแบบนี้ กับอีกอย่างหนึ่งคือเป็น mdf นะครับ ก็จะเป็นตันๆ ราคาก็ใกล้เคียงกันครับ ไม่ต่างกันมาก เจ้าวัสดุชิ้นเล็กๆเนี่ยแหละครับ มันเปิดโอกาสให้เราได้สร้างสรรค์รูปแบบการตกแต่งใหม่ๆได้เยอะเลย ลองเอาเป็นไอเดียดูครับ